ก็สวัสดียามค่ำคืนนะครับผม
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราทำอะไร
เราจะไปหากบ
ไป
ตรงหน้าบ้านพี่ต้นนะฮะ
ใช่ครับไป ดูกันครับผม
ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
กินข้าวอิ่มๆกันนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดกันนานนะ
มีปูนาด้วยวะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยบาสไปเอาถังมา
ฮะ
เอาถังมาจับปู
เอาไหม
เอาดิ เอาถังมาเดี๋ยวพี่ถือสมองให้ไป
เดี๋ยว อ่ะ อุ้ยระวัง
นี่ฮะ ก็สวัสดีหนึ่งคนดูนะครับผม วันนี้เราก็มาจับกบกันครับก่อนกลับบ้านนะครับผม นี่เดี๋ยว บรรยากาศตอนคืนนะฮะ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้อยู่ทุ่งนา บ้านพี่ต้นนะครับผมอยู่วัดลาดประดุก เดี๋ยวเราจะไปจับปูกันนะครับผมคืนนี้ นี่ บรรยากาศตอนคืนนะฮะ นี่คือกลางนานะฮะ มีสมวกด้วยฮะนี่ก็คืออาวุธ เดี๋ยวลุ้นตัวนะครับผม โอ้ย หว่านแหมาทั้งวันนะฮะ นี่ก็อยู่บ้านพี่ต้นนะครับผม มา
ล่าสุดนะครับเราได้มาหนึ่งตัวแล้วนะ
ปูเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
เขียดใหญ่ แต่เขียดใหญ่มาหนึ่งตัวอ่ะพี่ถือกระป๋อง
สวัสดีหนึ่งท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะ เดี๋ยวเราก็จับปูนาฮะปูนากบนะครับ
ตัวเมื่อกี้ไป
ไหนไหน
นี่
ปูนาเอาสมองไหมพี่
อ่ะถือ
แล้วก็ไปล้าง นี่ฮะ จับปูนาครับ นี่นะฮะดูส่ง
โอ้ปู ไป
ปูนานะฮะไป
หาก่อน กบต้องส่องไกลๆ
ไม่รู้จะโดนกบไหม เอาถือสมวกด้วย สวัสดีหนึ่งท่านนะที่เข้ามาดูนะครับ มีทั้งกบทั้งปูนะฮะ สวัสดีสามท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ จับกบจับปูนะครับตอนกลางคืน เฮ้ยกบใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะหา
สวัสดีสามท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ก็ห่างหายกันไปอาทิตย์หนึ่งนะฮะ เราก็มาจับกบกัน มาเดินย่อยนะ
เดินย่อยเดินย่อย
ไม่รู้กบออกกี่โมงนะแต่เราก็จะมาแทงนะ <laughs>
มีตัวเป็นโดนอ่ะ
ใช่ อะไร กบไหม เฮ้ยนั่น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 ข้างหน้าเอง นั่นเออนั่นไม่ใช่ฝั่งนู้นตาแดงๆอ่ะ ส่งเป็นไหม
อยู่
เดี๋ยวดิขอดูหน่อย เดี๋ยวขอส่งดูหน่อย
ไม่ใช่
ไป
จะหา
นี่ไงลงมาแล้ว
ไม่ใช่เขียด มันจะหายนี่ดูปูไปด้วยไง มันจะเขียด ลูกเขียดเราไม่เอา
ไปชนเปล่าดูฝั่งนี้ ลูกปู อะไร อะไร
ได้ไหม
ได้ไหมฮะ สวัสดีหนึ่งท่านนะฮะตอนนี้เราก็มาจับกบกันนะครับ
โอ้โห
โอ้ยลงไปแล้วตัวเบลอเลย โดดน้ำลงไปแล้ว มีร่องรอยครับมีร่องรอยกบโดดไปแล้ว นั่นจะอยู่ที่เดิมแหละ ลองแทงดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
สุ่มดู
ถ้ามันอยู่มันจะลอย
ไม่ลอย ลองสุ่มดูตรงนั้นแหละ ดำๆอ่ะ นี่อยู่ที่ทางนี้ทางสุ่มๆทาง
อุ้ยไม่ใช่
งูปลางูปลา
งูปลางูปลา
ไปไปไป งูปลาหลบไปแล้วฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น TikTok นะ ทุกคน จบก่อน TikTok ดีกว่าไหม
ไปจัดไป TikTok คนดูเยอะ
คนไม่ค่อยดูนะครับไป TikTok นะ
งูปลาเนี่ย
อะไร